เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั่วโลก อาตมาชื่อ พระรัชพลปุณณสิริวโร อายุ 38 ปี มาจากศูนย์คำเขื่อนแก้ว จังหวัดอุบลราชธานี
อะไรที่ทำให้หลวงพี่ได้มาบวชในโครงการนี้ครับ
พอดีวันนั้นมีผู้นำบุญไปชวนให้บวช เพราะว่า เราก็เลยว่าคิดว่าจะบวชให้พ่อ ที่พ่อได้เสียไปนะครับ ก็เลย ตัดสินใจบวช
การเดินธรรมยาตรานี้หลวงพี่รู้สึกประทับใจตรงไหนมากที่สุดครับผม
ประทับใจทุกย่างก้าวครับ ทุกย่างก้าว เพราะทุกย่างก้าวเป็นย่างแก้ว และก็ประทับใจญาติโยมที่ คอยมา อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ผมก็ได้บุญเยอะๆนะครับ ญาติโยม
การจุดประทีปนี่หลวงพี่ปลื้มใจตรงไหนมากที่สุดครับ
จุดประทีปปลื้มใจ ทุกๆการจุดนะครับผม แล้วก็ปลื้มใจที่แต่ละหลวงพ่อที่มา นำพาสวดเป็นประธานสงฆ์นี้ ได้ เล่าถึงประวัติของหลวงปู่ให้กับผมได้รับรู้แล้วก็รับทราบแล้วก็ได้รู้ถึงประวัติของหลวงปู่ที่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
การนั่งสมาธิหลวงพี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
การนั่งสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ มาใหม่ๆทีแรกก็นั่งไม่ได้ครับ ก็นั่งไม่ได้นานประมาณสัก 10-15 นาทีก็จะมีความฟุ้ง มีง่วงบ้าง มีเคลิ้ม แต่หลังจากที่อบรมมาแล้วก็ได้พระอาจารย์ติวเตอร์แนะนำก็นั่งได้นานขึ้นครับ หลังจากที่นั่ง 15 นาทีก็เป็นครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้เป็นชั่วโมงก็โอเคครับยังไหวครับ
มีประสบการณ์อะไรบ้างไหมครับ
ประสบการณ์ในการนั่งคือจะเป็นเหมือนเราจะตกไปที่ศูนย์ครับ เหมือนขึ้นลิฟต์ อย่างเงี้ย <laughs> ก็รู้สึกโล่งแล้วก็สบายครับ เหมือนมันบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกครับผม
หลวงพี่อยากขอขอบคุณโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็อยากขอขอบคุณทางโครงการที่จัดฝึกอบรม และก็อยาก กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกๆรูปที่ให้การแนะนำในการปฏิบัติธรรมนะครับ กราบขอบพระคุณครับ